สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น EP ที่47 ของการแบ่งปันแห่งศรัทธา ที่ทาง CHENYA จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการมีสติในการคิด ในการพูด ในการลงมือทำ สำคัญอย่างไร ทำไมต้องให้จิตอยู่กับคลื่นพุทธมนต์ค่ะ เมื่อเราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีบุญได้เกิดมาในภพภูมิมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาพบเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านสามารถชี้แนะทางเดินให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาฝึกปฏิบัติพัฒนาจิตให้ตื่นรู้เกิดปัญญาได้ ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ถูกต้องตรงทางไปให้ถึงซึ่งทางพ้นทุกข์ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ดังนั้นเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว อย่าคิดว่าตัวเองเกิดมาใช้เวรใช้กรรม ให้คิดว่าเรานั้นเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี ด้วยการสร้างบุญทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา เกิดมาเพื่อฝึกพัฒนายกระดับจิตให้สูงขึ้น ด้วยการฝึกขัดเกลากิเลสที่มีอยู่ในใจ คือมีความโลภ ความโกรธ ความหลงอยู่ในจิต เพื่อให้ความไม่รู้ อวิชชาให้เบาบางลง และหมดไปจากจิตให้ได้ ภพภูมิมนุษย์เป็นภพภูมิเดียวที่เกิดมาแล้วสร้างบุญบารมีได้ และบำเพ็ญบารมีได้ ในระหว่างการฝึกปฏิบัติภาวนา สร้างบารมีแล้วต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหาน้อยใหญ่ต่างๆ ก็ต้องฝึกเรียนรู้ยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ทุกสถานการณ์ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อให้มีพลังกายใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง มีความอดทน อดกลั้น มีขันติกรรมที่มาส่งผลก็ฝึกยอมรับไม่โต้ตอบ ฝึกให้อภัยทานได้ทุกเมื่อ เพราะรู้เข้าใจยอมรับว่าสิ่งที่เกิดโทษเกิดทุกข์เป็นเพราะผลจากการกระทำในอดีตที่ได้กระทำไว้มาส่งผลไม่สร้างกรรมต่อ ไม่สร้างกรรมไม่ดีให้เกิดขึ้นอีก เกิดมาเพื่อสร้างแต่บุญ ถ้าทำได้แบบนี้ คิดได้แบบนี้ ชีวิตก็จะมีความสุข ความเจริญ ความคล่องตัวในการใช้ชีวิตก็จะคล่องตัวมากขึ้น กำลังใจ ในการสร้างความดีและทำประโยชน์สุขต่างๆ จิตจะมีความมุ่งมั่น แน่วแน่ เพิ่มมากขึ้น และมั่นคงในที่สุดได้ค่ะ และเมื่อกรรมดีส่งผลทำให้มีความสุขได้รับความสำเร็จต่างๆ ทั้งทางโลกและทางธรรม ก็ไม่ติดสุข ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตอีก ไม่หลงเพลิดเพลินไปกับความสุขที่ได้รับ แต่ให้เตือนใจตัวเอง ให้รู้ เข้าใจ ยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ฝึกพัฒนาให้จิตรับรู้ให้ได้ว่าความรู้ที่ได้รับนี้เป็นสุขชั่วคราว ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่สุขที่แท้จริง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปในที่สุด ไม่เที่ยง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ต้องฝึก ต้องพัฒนาจิตให้มีกำลัง มีกำลังใจ ก็จะก้าวผ่านบททดสอบน้อยใหญ่ไปได้ ทุกบททดสอบค่ะ ดังนั้นการได้เข้ามาปฏิบัติตามแนวทางขององค์หลวงปู่ดู่ท่าน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ต่างต้องเคยมีบุญสัมพันธ์ เคยเกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับหลวงปู่และหลวงตาท่าน ได้เคยเป็นลูก เป็นหลาน หรือได้เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันมาก่อน เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน กระแสบุญจึงนำพาให้มาพบเจอ ได้มาฝึกปฏิบัติภาวนาต่อ ได้มาต่อยอดจากของเดิมที่ได้ทำได้สร้างมาการที่หลวงปู่และหลวงตาท่านให้เราท่านทั้งหลายฝึกปฏิบัติสวดมนต์ภาวนา เพื่อให้เราฝึกได้เตรียมตัวฝึกให้มีกำลังใจ ให้มีฐานในการเวียนว่ายตายเกิด จะได้ไม่เดือดร้อนในอนาคต ไม่ทุกข์ จะได้เข้าใจ ไม่กลัว เพราะต้องเตรียมตัวตาย เพราะต้องเกิดอีก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการเกิดการตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว สิ่งที่ควรต้องกลัวคือทุกข์ อารมณ์ของความทุกข์ เราจงอย่าไปคบกับความทุกข์ ไปคบอยู่กับความทุกข์ บั่นทอนจิต บั่นทอนกำลังใจ ก็ตายเร็ว แต่ถ้าคิดถึงความสุข ใจก็เบาสบาย กำลังใจดี อายุก็ยืน เราต้องทำความเคยชินกับความสุข การที่เรามาฝึกปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนา คือการสร้างฐาน สร้างความเคยชินกับความสุข สุขเกิดจากความเบาสบาย เกิดจากความสงบ เพราะเมื่อเกิดปัญหาขึ้นในชีวิต จิตก็จะเข้าไปหาสภาวะของความเบาสบาย ไม่เข้าไปหาความทุกข์ เพราะได้ฝึกจิตให้จิตเคยชินกับความสุข จิตจำสภาวะความสุขได้ จิตจะผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นไปได้ ถ้าผ่านปัญหาไปได้ ความทุกข์ไม่เกิดขึ้น ธาตุร่างกายก็ปกติ เพราะจิตไม่ไปรับคลื่นที่ไม่ดีเข้ามา ความเคยชินไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ต้องฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ต้องใช้เวลา แต่ละคนก็ใช้ระยะเวลาในการฝึกปฏิบัติยาวนานไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ ความขยัน ความมุ่งมั่น ความเพียรพยายาม เช่น ผู้ที่เป็นคนชอบหงุดหงิดขี้รำคาญ จะต้องใช้เวลาในการฝึกปฏิบัตินานหลายปีกว่าจิตจะเคยชินกับความหงุดหงิด การจะออกจากความหงุดหงิดใจให้ได้นั้น ฝึกปฏิบัติให้รู้ตัว ให้เข้าใจ ฝึกให้จิตมีความสงบเบาสบาย ฝึกให้อยู่กับคลื่นที่ดีด้วยการทำกรรมฐาน ฝึกให้จิตอยู่กับการสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตา โมทนาบุญ บันทึกบุญ พิจารณา สิ่งที่เกิดขึ้นเข้ามากระทบใจ ฝึกให้จิตรู้ เคยชินกับความเป็นจริง เมื่อจิตหลบออกมาจากความไม่สงบ ความรำคาญใจ มาอยู่กับความเบาสบายฝึกไปนานๆ จิตก็จะเคยชินกับความสุข ความสบายใจ ทำให้แก่ช้า เลือกเกิด เลือกตายได้ เลือกไม่เกิดอีกก็ได้ การฝึกปฏิบัติทำกรรมฐาน เป็นสิ่งสำคัญที่สุดต่อมนุษย์ เพราะต้องเวียนว่ายตายเกิด ได้ใช้เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสที่อยู่ในจิต จากจิตที่หยาบไปสู่จิตที่เป็นกลางๆ ไปสู่การพัฒนาให้จิตเข้าถึงการมีจิตที่ละเอียด จิตมีกำลังสูง ก็จะสามารถฆ่ากิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง ผิดต่างๆ ให้เบาบางลง และหมดไปจากจิตได้ในที่สุด เป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เข้าถึงการไม่กลับมาเกิดอีกได้สำเร็จ การปฏิบัติตามแนวทางขององค์หลวงปู่ดู่ท่าน หลวงปู่ท่าน เน้นเรื่องการปฏิบัติภาวนาทำกรรมฐานโดยตรง หลวงปู่ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก คือการสวดมนต์ภาวนา โลกนี้เจริญแล้วเสื่อม ถ้าไม่ฝึกไม่ได้ ถ้าต้องการให้โลกในอนาคตเจริญ อุดมสมบูรณ์ ฝึกไว้ก็จะเป็นผู้มีประโยชน์ต่อตัวเอง จะเป็นผู้มีประโยชน์ต่อมนุษย์ สัตว์ และวิญญาณทั้งหลาย อย่าไปติดวัตถุ เพราะความตายไม่แน่นอน ถ้าฝึกไว้จะได้เกิดความชำนาญไปเรื่อยๆ จะรู้เข้าใจตามความเป็นจริงได้ จากการสวดมนต์ภาวนาไม่ได้อยู่ในตำราหนังสือ ถ้าจิตอยู่ระดับไหน ความรู้ ความรู้สึกจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าทำไปนานๆ จิตจะรู้ จะเข้าใจ เช่น สวดมนต์ไป จิตรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ จิตจะรู้เข้าใจว่าทำไมสวดมนต์แล้วไม่เบาหงุดหงิดเกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ เกิดจากกรรม จะมีความรู้สึก จะรู้วิธีแก้ไขว่าจะต้องแก้ไขอย่างไร โดยไม่ต้องไปถามผู้ใด ถามตัวเอง นี่คือประโยชน์จากการฝึกสวดมนต์ภาวนา ในการข้างหน้า อยู่ที่ไหนก็เป็นผู้มีประโยชน์ จะเป็นผู้ที่มีความสุข มีความสุขในการให้ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การสวดมนต์ แผ่เมตตา โมทนาบุญ บันทึกบุญ การพิจารณาตามความเป็นจริง ไปที่ไหน เห็นใครทุกข์ เมื่อเขาเข้ามาอยู่ใกล้ ก็มีความสุขได้ เพราะได้รับพลังคลื่นความสุข โดยเฉพาะโลกวิญญาณที่เกาะมนุษย์มา เมื่อได้เห็นผู้ปฏิบัติภาวนาที่มีกำลังของความสุขวิญญาณนั้นก็มีความสุขก็ไปเกิดตามวาระกรรมที่ทำมา และด้วยผู้ปฏิบัติภาวนาเข้าใจในการแผ่บุญ เข้าใจในการปรับภพภูมิ เข้าใจในการบันทึก เข้าใจในการอธิษฐานที่เกิดจากการสวดมนต์ภาวนา ทำให้สามารถมีฤทธิ์รู้เรื่องต่างๆได้ทั้งสามโลกจากไตรสรณคม เราปรารถนาอะไร กระแสจิตก็เป็นคลื่นกระแสเดียวกันอยู่ที่ความปรารถนาให้ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกที่บ้านไม่ต้องไปที่วัดก็ได้ ฝึกที่บ้านเป็นสถานที่สวดมนต์ภาวนา ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนไปทำอะไรก็ตาม ให้ฝึกไปเรื่อยๆ เป็นวิธีที่จะทำให้จิตได้บันทึกคลื่นบุญ คลื่นความดี ใช้ชีวิตประจำวัน ขับรถ กินอาหาร อาบน้ำ ทำกิจกรรมต่างๆ ในระหว่างวัน ก่อนนอนก็สวดมนต์ภาวนาไปจนหลับ สวดมนต์ไป ก็นึกถึงพระ นึกถึงหลวงปู่ดู่ท่าน ฝึกแล้วเกิดความเคยชิน อันตรายในชีวิตก็ไม่มีแล้ว โรคภัยไข้เจ็บก็น้อย แก่ช้า อายุยืน เลือกเกิด เลือกไม่เกิดอีกได้ บังคับทิศทางในการเกิดเกิดตายตายได้ ศาสนาพุทธสอนให้เข้าใจตามสภาพที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เข้าใจเรื่องรูป เรื่องนาม เช่น การกำพระ มองภาพพระ ฝึกไป ทำบ่อยๆ จะรู้สึกสัมผัสได้ ตามองรูป จิตสัมผัสในนามธรรม สัมผัสรู้สึกได้ทางจิตเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าจิตและคำสวดมนต์อยู่ด้วยกัน เป็นเนื้อเดียวกัน ทำถึงรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะไม่เกิดได้ หรือถ้าจิตอยู่กับจักรพรรดิ จิตเป็นเนื้อเดียวกันกับจักรพรรดิก็มีบุญญาฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เพราะพลังงานยังมีอยู่ในโลกไม่ได้ไปไหนนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมยังต้องกินต้องนอนยังต้องดำรงชีวิตยังมีทั้งรูปและนามยังต้องบำรุงธาตุไม่ได้มีจิตอย่างเดียวยังต้องมีธาตุอยู่ด้วยก็ต้องบำรุงทั้งธาตุและจิตควบคู่กันไปการเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นปกติเมื่อฝึกปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาจิตเคยชินความกลัวก็ไม่มีทุกอย่างมีเท่ากันจิตจะรู้จะเข้าใจไม่ว่าจะเกิดมายากดีมีหรือจนทุกคนมีเท่ากันคือมีกายมีจิตเหมือนกันเท่ากันเจ็บป่วยก็เท่ากันเวียนว่ายตายเกิดก็เท่ากันเมื่อรู้เข้าใจก็จะมองทุกอย่างเป็นธรรมชาติจิตไม่ยึดติดเมื่อมีสุขเมื่อมีทุกข์ก็เข้าใจไม่ทุกข์ปล่อยวางได้ใจถึงธรรมคือจิตใจที่มีที่พึ่งไปชั่วนิรันดร์ใจของคนเราเป็นนักเสพติดทางอารมณ์ไม่มีใครช่วยได้ถ้าเราไม่ตั้งสติให้แน่นหนาจะสู้ไม่ได้จะช่วยจิตได้ด้วยการใช้สติดึงจิตเข้ามาที่ฐานคือการควบคุมคือความเพียรคือการบำรุงรักษาด้วยการสวดมนต์ภาวนาการกำหนดรู้ถ้าเราไม่สู้ไม่ทำไม่ฝึกปฏิบัติก็ไม่มีใครช่วยได้เป็นหน้าที่เฉพาะโดยตรงของผู้เป็นเจ้าของอารมณ์นั้นคืออาการของจิตไม่ใช่เรื่องธรรมดาถ้าหยุดอารมณ์ได้จึงจะเห็นจิตถ้าควบคุมจิตได้อย่างแท้จริงคือผู้ที่ชนะใจตนเองก็ชนะโลกด้วยการจะชนะใจตนเองได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาต้องใช้ความเพียรสูงเพราะจิตมนุษย์มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะปัจจุบันพบพระพุทธศาสนาอยากได้ดีแต่ไม่อยากทำดีอยากได้บุญแต่ไม่อยากทำบุญอยากไปนิพพานแต่ไม่ทำความสะอาดทางใจภพภูมิที่หลุดพ้นจากความเกิดความตายคือพระนิพพานพระนิพพานต้องการคนที่มีความสะอาดทางใจ เราได้ถามตัวเองบ้างไหม ว่าเราพอที่จะเริ่มงานทำความสะอาดทางใจ เป็นงานเฉพาะตน อาศัยอำนาจใครช่วยไม่ได้ ต้องทำด้วยความสามารถเฉพาะตนล้วนๆ เราพอที่จะไปได้หรือยัง ทำประโยชน์ตน คือขัดเกลาจิตใจที่หยาบให้ละเอียด สร้างอริยทรัพย์ การดำเนินชีวิต ทำประโยชน์อื่นก็ทำไป แต่ต้องไม่ทิ้งประโยชน์ตนเด็ดขาด เพราะถ้าทิ้งประโยชน์ตนในชาติปัจจุบันจะเป็นชีวิตที่ขาดทุน หลังความตาย ลองหัดลงมือทำมากกว่าคิดหรือพูด แต่ไม่ทำ ใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ ทำปัจจุบันให้ดี และมีประโยชน์ เพราะชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนค่ะการมีสติในการคิด การมีสติในการพูด การมีสติในการลงมือทำสิ่งต่างๆ สะสมความดีไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา เหตุปัจจัยถึงพร้อม โอกาสต่างๆ สิ่งที่ดีต่างๆ ก็จะให้ผล สิ่งที่เราสร้างเหตุไว้จะดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ธรรมชาติที่ตัวเราเป็นผู้กำหนดเอง เราจะเป็นไปในสิ่งที่เราคิด เมื่อไม่มีสติอยู่กับปัจจุบัน คิดสิ่งใดก็จะไหลไปกับสิ่งนั้น ถ้าคิดสิ่งที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ มีความเศร้าหมอง ขุ่นเคืองใจ ไม่สบายใจ ใจก็จะไหลไปกับสิ่งนั้น ดำดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆ วิบากกรรมต่างๆ ก็จะมารุมซ้ำเราหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นให้มีสติรู้สึกตัวอยู่เสมอ เมื่อความคิดไหลไปตามอารมณ์ต่างๆ ก็ให้ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อยู่กับคำภาวนาก็ได้ อยู่กับบทสวดมนต์ก็ได้ ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน อย่าปล่อยให้ไหลไปตามอารมณ์ต่างๆ ประสบการณ์ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ผ่านมา เราท่านทั้งหลายก็ได้เห็นแล้วว่าความทุกข์ ความสุข มันเกิดขึ้นมาแล้ว ตั้งอยู่ เดี๋ยวก็ดับไป สลับกันไปมาตลอดแบบนี้ ฝึกวางใจให้เป็นกลาง ไม่ยึดในความสุข ไม่ยึดในความทุกข์ ให้รักษาความดี สร้างแต่เหตุที่ดีไว้ มีโอกาสให้เร่งทำ ให้เชื่อมั่นในการทำความดี เราทำดี ทุกวินาทีเท่ากับชีวิตเราได้สร้างความดี ได้ชื่อว่าเกิดมาแล้วเป็นผู้มีประโยชน์ ได้สร้างประโยชน์แห่งชีวิต ได้พัฒนาจิตให้สูงขึ้น แล้วได้ปรับธาตุร่างกายด้วย คลื่นความดีที่เกิดจากการฝึกจิต พัฒนาจิต ส่งให้จิตอยู่ในคลื่นบุญของการสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกท่านต้องพึงกระทำและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้า สาธุค่ะ วันนี้ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจและอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรและญาติธรรม นักปฏิบัติภาวนา นักสร้างบารมีทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ EP ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ